เปิดใจสนยุกต์บทสารวัตรพาดังเปรี้ยง เผยสาเหตุรับเล่นละครเพราะ พระเอกหน้าหล่อสนยุกต์ได้เปิดใจครั้งแรกหลังกระแสละครทองประกายแสดดังเกินคาดค่ะ เผยบทสารวัตรมิตรเป็นการแสดงที่แรงที่สุดในชีวิตผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ของทางช่องวัน 31 ร้ายมากนะในทองประกายแสดสนบอกว่ามีสับขาหลอกนิดนึงกระแสตอบรับคนจะเกลียดเวลาผมพูดคำว่าครับ จนในตอนนี้จะพูดคำว่าคะแทนแล้ว เวลาไปเจอกระแสตอบรับเป็นยังไงกันบ้าง รู้สึกว่ากระแสดีมากไม่คาดคิดว่าจะดีขนาดนี้ เดินไปไหนมาไหนคนทักว่าสารวัตร เดินอยู่ข้างถนนคนก็ทักว่าสารวัตร เปลี่ยนไปเยอะไหม เยอะมากก็รู้สึกว่ารอบนี้เป็นรอบที่เรามีกระแสมากๆ แทบจะมากที่สุดแล้วค่ะ เจอตัวจริงกรี๊ดแล้วในโซเชียลนี้คือคุณเท่านั้นเป็นไวรัลในทุกแพลตฟอร์ม พอดีทำ TikTok ด้วยสังเกตได้เลยว่า หลังจากละคร on ไปยอดวิวยอดไลค์ขึ้นมากๆค่ะ ยอด Follow ก็ขึ้นเยอะเหมือนกัน เราตั้งใจด้วยอยากทำคอนเทนต์มันฮาค่ะ แล้วที่ว่าขึ้นเยอะจากอะไร ผมว่าช่วยๆกันทั้งทองประกายแสดแล้วก็ด้วยคอนเทนต์ของเรา ผมตั้งใจนะที่จะทำให้มันออกมาสนุกมาก ในตอนแรกอ่านบทแล้วจะไม่เล่นกับบทสารวัตรมิตร ก็ค่อนข้างแรงมากๆค่ะ ใช่ครับ เพราะเราเป็นพระเอกดีมาตลอด เล่นเป็นคุณชาย เล่นเป็นนักธุรกิจ เป็นภาพที่เรารักษาเอาไว้ ตอนแรกคิดว่า หรือเราควรรักษาภาพต่อไป พอบทมันแรงมากๆ มีสองจิตสองใจว่าจะรับดีไหม คิดหนักมากค่ะ ขณะที่เล่นอยู่ก็คิดนะว่าแรงไปไหม ซึ่งแสดงว่าเราไม่เคยมีคาแรคเตอร์แบบนี้ให้ได้เห็นกัน ก็ไม่เคยคิดว่าคาแรคเตอร์นี้ทำให้ผมออกจาก comfort zone ด้วย ทั้งเรื่องการแสดงด้วยทำให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องพระเอกดีอย่างเดียวก็ได้ เวลาผมทำคอนเทนต์ด้วยเราไม่ต้องรักษาภาพพระเอกเท่ๆ cool ๆก็ได้ เราเป็นตัวของเราเองนั้นดีที่สุดค่ะ สิ่งที่กังวลที่สุดเกี่ยวกับละครเรื่องนี้คือกลัวคนเกลียด ตัวจริงผมไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้ว มันเป็นละครที่ดึงด้าน dark ที่สุดของคนออกมา ฉากบนโต๊ะด้วยเป็นฉากที่คิดหนักเพราะบทมันปูมาอย่างนั้น ทำให้เราต้องเล่นแค้นพี่ชายเราด้วย มันเป็นเหมือนการปลดปล่อยบางอย่างออกไป แต่ค่อนข้างรุนแรงค่ะ ซึ่งเหตุผลหลักที่รับเล่นเรื่องนี้ผมอยากเล่นกับใบเฟิร์น ผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นนักแสดงมืออาชีพ อยากรู้ว่าเขาทำงานยังไง เขารับเรื่องนี้มันก็น่าจะดีแหละ เราก็ไว้ใจก็เลยมาเล่นเรื่องนี้ค่ะ